เฮ้ย มารู้ช็อปร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Lemon Shop ร้านที่มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ด ทางร้านก็จะมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy กดเพชรใน map All Star และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย
เอโย hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอเองนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับทุกคนทางเกมชินโดเนี่ยก็ได้ทำการอัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเนี่ยก็จะทำการสรุปอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันเนาะว่ามีอะไรอัปเดตมาให้พวกเราได้เล่นกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยมันก็มีโค้ดเข้ามาใหม่ใช่ไหมโค้ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับทุกคนสามารถที่จะก๊อปแล้วก็ไปใส่กันได้เลย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็อยู่กับชาวแก๊งของผมเองนะครับ <laughs> อยู่กันไม่สุขเลย โอเค มาครับมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเนาะอย่างแรกใช่ไหมก็เป็นโค้ดใช่ไหมครับ อันต่อมานะครับก็คือนี่เลยครับทุกคนที่มีการ rework เข้ามาเป็น element ลมนั่นเองนะครับทุกคนครับนี่ตามนี้เลยครับ element ลมมาเรามาดูกันว่า skill เป็นยังไงนะครับเอาแบบคร่าวๆไปก่อนแล้วกันเนาะส่วนรีวิวเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปทำคลิปแยกแล้วกันนะครับว่าความสามารถมันทำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้คือ skill แรกนะครับ นี่ <laughs> กระสอบทรายเพียบเลยครับทุกคน skill แรกเนี่ยมันก็เป็นการพ่นลมเนาะก็คือสิ่งที่เปลี่ยนนะครับ มันจะเป็นทั้งเรื่อง damage นะครับ แล้วก็แอนิเมชัน skill เนาะนี่ครับดูแอนิเมชัน skill ไอ้มันจะพ่นแบบนี้เลยพ่นแล้วติดล้มด้วยนะครับ skill สองครับ skill สองก็เป็นแบบนี้อ่ะติดล้มด้วยเหมือนกันครับ skill ที่สาม skill R Y ครับไอ้ skill Y ก็ดูครับทุกคนดู <laughs> skill Y เนี่ยจะติดกระเด็น ส่วน skill F นะครับไอ้ skill F ก็จะเป็นแบบนี้เลยทำ damage รัวๆครับ แล้วก็ skill G นะครับจะเป็น skill ดูด นี่มันจะดูดแบบนี้เลยครับทุกคนครับอ่ามันจะดูดศัตรูเข้ามาใกล้ๆเรา แล้วก็ skill H นะครับจะเป็นการผลักผลักแล้วล้มนะ ล้มในที่นี้เนี่ยไม่ได้ล้มแบบเซล้มนะครับทุกคน ล้มแบบหงายหลังไปเลยครับ นี่ ล้มแบบแบทแมนเลยเฮ้ยบล็อกแตกด้วยเฮ้ยเฮ้ยตายเลยเหรอ เฮ้ยเหมือนจะเจาะกาดด้วยนะครับทุกคนครับ แต่ก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่เนาะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคนที่มีการ rework เข้ามา ต่อมานะครับทุกคนก็จะเป็นสไตล์การต่อสู้ใหม่นะครับสำหรับสไตล์การต่อสู้ใหม่เนี่ยก็อยู่อันนี้เลยครับทุกคน มันจะอยู่ในหมวดหมู่ของหมัดเนาะ พอกดเข้าไปในหมัดแล้วเนี่ยมันก็จะมีกระบวนท่าต่างๆนะครับ อันล่าสุดเลย ชื่ออะไรอะ ลาลาสหรอลาเลส <laughs> ไม่อ่านแล้วกันนะครับ ยิ่งอ่านยิ่งโง่เนาะ อ่ะก็จะเป็นสไตล์การต่อสู้ใหม่ เป็นสไตล์การต่อสู้สายฟ้านั่นเองนะครับ ใช้เรียวคอยในการปลดล็อกนะครับ อยู่ที่ สี่หมื่น เราเนี่ยนะครับจะต้องไปตีบอสด้วยนะทุกคน เสียเรียวคอยแล้วยังต้องไปตีบอสอีก โคตรเสียเวลา เสียเงินไม่พอเสียเวลาอีก ก็คือบอสมันจะอยู่ที่นิมบัสนะครับทุกคนครับ ส่วนจุดเกิดเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปทำคลิปแยก แล้วก็ทำรีวิวไปในตัวด้วยเลยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็อันต่อมานะครับทุกคน นี่เลยครับที่ทำการอัปเดตเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นบอร์ดค่าหัวนะครับ ก็มีค่าหัวให้รับแล้วนะครับ นี่ค่าหัวมันจะขึ้นแบบนี้เลยนะทุกคน เออ สามารถรับได้แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผมรับโชว์เลย แต่ไม่แน่ใจว่ารับได้หรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นตัวเองอะ <laughs> มันเป็นตัวเองมันรับไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ในเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี มันก็ไม่สามารถที่จะปั๊มค่าหัวได้อยู่แล้วนะครับ อ่ะ ก็ ประมาณนี้เนาะทุกคน ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการ custom นะครับ custom หน้ากากนั่นเอง นี่ จากปกติเนี่ยมันจะมีหน้ากากจิ้งจอก หน้ากากแมวอย่างเดียวใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้นะครับ มันมีหน้ากากรูปแบบใหม่เข้ามาแล้ว จะเป็นหน้ากากของฮอลโลนะครับทุกคน อ่ะ นี่เลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้ารูปแบบนะครับ อันที่ห้าเนี่ย คล้ายๆกับพวกดาบพิฆาตอสูรเนาะ ที่จะเป็นหน้ากากของจิ้งจอกนะครับ แล้วก็อันข้างบนข้างบนเนี่ย จะเป็นของพวกฮอลโลนะครับทุกคน หน้ากากพวกนี้นะครับ เราสามารถที่จะนำ ไอ ดี มาใส่เพื่อทำการ custom ลวดลายได้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็นี่เลยครับทุกคนที่เป็นพระเอกของอัปเดตนี้ อัปเดตนี้ก็คือนี่เลยครับ อักขระสาปซาสึเกะ rework นั่นเองนะครับทุกคน อ่า นี่เลย มันสามารถใช้ได้แบบธรรมดา แล้วก็แบบ rework เลยนะครับ ก็คือเหมือนกับพวกโหมดเซียนเลยครับทุกคน เนี่ย โหมดเซียนของจิระยะ เซียนท่า เซียนงู เซียนกบนะครับ ที่มันสามารถใช้ได้ทั้งแบบธรรมดา แล้วก็แบบ rework เนาะ คราวนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดเกิดแล้วกันนะครับ จุดเกิดในการตีบอสตัวนี้เพื่อโหมด rework เนี่ย มันจะอยู่ที่นี่เลยครับทุกคน อ่ะ นี่ครับตามผมมาเนาะ ก็คือเราเนี่ยจะต้อง warp มาที่เมืองเอมเบอร์นะครับทุกคน หลังจากที่ warp มาเมืองเอมเบอร์แล้วก็วิ่งตามผมมาได้เลย นี่วิ่งออกซ้ายมาครับ ออกซ้ายมาทางสนาม พี วี พี ปั๊บ แล้วก็เลยจุดของก้าวห่างไปนะครับ นี่เลยมาครับ วิ่งมาตรงนี้แล้วก็ ปึ๊บกระโดดขึ้นมา แล้วก็ปึ๊บ แค่นี้เนี่ยเราก็จะเจอกับคัมภีร์แล้วนะครับทุกคน คัมภีร์เนี่ยมันจะมีชื่อว่า พี ที เอส Lion นั่นเองนะครับ นี่ก็เสกออกมาตีได้เลย หรือมันก็จะมีอีกหนึ่งทางนะครับที่เข้ามาได้เนาะ ก็คือ นี่เลยครับทุกคน เข้าทาง อ่า ข้างหลังที่ทำการโฮคังเงะนะครับ ทะลุออกมาเจอต้นไม้ต้นนี้ แล้วก็รับ quest เลยครับ ปั๊บ อ่า พอเราตีตายแล้วเนี่ย มันก็จะ drop คัมภีร์รูปร่างลักษณะ นี่ รูปร่างก็คือไอคอนแบบนี้เลยครับ เป็นสีม่วง พอเราเก็บมาแล้วมันก็จะ rework สามารถเล่นได้เลยครับ แต่ว่าเราจะต้องฟาร์มเลเวลให้มันเนี่ยถึง สามร้อยห้าสิบ นะครับ ก็คือเลเวลอันเนี้ยมันจะ bug อยู่นะครับทุกคน เราจะต้องสังเกตจากขวาล่างเท่านั้นเนาะ มันจะมีขึ้นเลยนะครับ ก็คือฟาร์มไม่ถึง สามร้อยห้าสิบ นั่นเอง ส่วนอักขระสาปที่ผมตีได้มาแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็ขอกักไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เอาไปรีวิวคลิปวิดีโอแยกดีกว่านะครับ จะได้แบบรู้รายละเอียดแบบชัดเจนเนาะ จะมีรีวิว skill ด้วยนะครับทุกคนครับ อ่ามาครับ มาตีบอสกัน เพื่อจะ drop โชว์ในคลิปวิดีโอเนาะ นี่ช่วยๆกันครับ เราชาวแก๊งของผมอยู่กันเพียบเลย <laughs> วันนี้อยู่กันครบนะครับ ไม่หลับไม่นอนตีหนึ่งตีสอง จัดเลยครับ เนี่ย element ลมอ่ะทุกคน คือ rework มาดีมากครับ แต่ว่าเขา rework แค่ element ลมอย่างเดียวเนาะ element อื่นไม่ rework ครับ อันนี้ต้องรออัปเดตหน้า นะตีบอส บอสซาสึเกะเด็กเนี่ยก็ไม่ได้ตียากนะครับทุกคน ใช้เซนงเซโนก็สามารถตีได้แล้ว element ลมก็เข้าเยอะอยู่นะ โอเค เอาเซโนเป่าเลยครับ เป่าเป่าเป่า จะตายละ อ่า ตายแล้วครับ drop หรือเปล่า ไม่ drop นะครับทุกคน ดวงเกลืออีกแล้วนะครับ โอ้โห เกลือสุดๆไปเลย ก็คือในอัปเดตนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้เลย เรามาสรุปกันหน่อย อันแรกนะครับก็จะเป็นโค้ดนั่นเองเนาะ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอ แล้วก็อันต่อมานะครับ นี่สไตล์การต่อสู้ใหม่เนาะ อ่า นี่เลยครับ แล้วก็อันต่อมานะครับ จะเป็นการ custom หน้ากากนั่นเองนะครับ นี่ custom หน้ากาก สามารถเพิ่มลดลงลดลายได้นะครับ ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ ไม่กล้ากดครับทุกคน กลัวเสียเรียวคอยฟรี โอเค แล้วก็นี่เลยครับ element ลม rework แล้วก็อักขระสาป rework นั่นเองนะครับ อ่ะ ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
羽ばたいたら戻らないと言って。
万華鏡写輪眼。